เห็นไหมครับผม
มันลอยได้ยังไงครับผมคุณอามี่ลุงครับกระสือไม่ปีกได้ว่าบินได้ยังไงครับ โอ้ยแบบนี้หนึ่งแค่กระหังท่อนแล้ว วัวกระหังมันไงไม่เห็นไหมครับแต่ว่ากระสือไม่มีปีก มีแต่เครื่องในแต่ว่าบินได้นะครับโอ้ มาหลายรอบนะครับ อันตรายเอง กระสือไม่มีปีกแต่ว่าบินได้ มันไม่บอกใจอ่ะ สวัสดีครับ
เออสวัสดีคุณผู้ชม
พวกผมจะพาไปดู
เออ
อะไรที่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จากโลกนี้และดาวนี้
ซึ่ง
ผีที่ลอยได้
เออ
ด้วยไตตับ ตับเทียน หัวใจนะครับผมนะฮะ
ไปพาไปเอา ตอนนี้เฝ้าเขาเรื่องเลยไปเรื่องไอ้ไทยให้
มาครับผมจะพาไปดูนะครับ ว่าผมจะพาไปดูนะครับสิ่งที่
เออ
มหัศจรรย์ ต่อจักรวาลนี้และโลกนี้
จะไปเที่ยวไหนสี่คนหมดเลย ป้าด
ที่ลอยได้นะครับผม
ครับผมเป็นเอ่อ ใส่ที่ลอยได้
ที่ไม่ได้กางปีกนะครับเหมือนนกนะครับ
เออ
แต่ว่าลอยได้นะครับ ชีวิตนี้ผมก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับ
ก็ ในวันนี้ก็เข้าเรื่องเลยนะครับผม
ลอยได้นะครับ
มัน ขัดหลักฟิสิกส์ควอนตัมของอ่า
แล้วก็ไม่มีปีกนะครับแต่เขาลอยได้ยังไงนะครับ
เออ เออ
โอ้มันเป็นครับผม
วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาดู
ไปดูนะครับ
เห็นไหมครับผม
มันลอยได้ยังไงครับผมคุณอามี่
ก็คือ เดี๋ยวตอนนี้คือเราขี่รถอยู่นะครับพอ
ผมบอกแล้ว
มันยัง
คนยุคใหม่ไม่น่าทำไฟมาเลยนะครับ
โฟกัส เออ
ทำให้คนเฒ่าคนแก่คิดว่าเป็นกระสือ
อืม
แต่ว่าที่จริงมันมัน
คือ มันมันจะยากซุ่มผมนะครับเพราะว่าต้องมานำตามเพราะว่ามันที่ที่จริงแล้วคือมันเป็นเอ่อ
ว้าว แต่ว่าเขาติดไฟที่ซื้อมาจากร้านสัตร้านอ่ะทุกอย่างยี่สิบนะครับ
ซื่อ เออเทสโตอีโลเวน
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็เอามาติดไม่วาว
เออซึ่ง
แล้วมันก็มีไฟ
ซึ่งมันก็ซวยเราที่แบบ มันเราก็ต้องมายากว่า
ผู้ตรงผู้เท่านี้เขาสงสัยนะครับว่า
มันเป็นแสง
มันเป็นไฟอะไรนะครับ
เออ
อืม
ซึ่งเราก็ต้องมาดูนะครับว่ามันเป็น
เออ วัยรุ่นเขาเขาจริงจังนะครับเนี่ย พวกเขาจริงจังนะเนี่ยแต่ว่าเรา
เราที่รู้รู้เออ
จะมาหาความจริง ใช่ครับเรารู้ลึกทุกอย่าง
เอา
ว่ามันเป็นไฟอะไร
เออ
ทุกอย่างยี่สิบมีขาย
เออแต่ว่า
เราไปติดไม่เบา
ไฟอะไร
ลมมันแรงนะครับคุณอามิ
เออโอเค ซึ่งมันก็อยู่ที่นั่นนะครับผม ก็เห็นไหมครับผมทุกคนทุกท่าน คือเรามาหลาท้าผีครับเดี๋ยววัน
บอกของแห้งนะครับผม
ก็รู้รู้
อ่า
รู้สึกไงครับ
บอกแม่มึงด้วยนะครับว่ามันเป็นไฟเบา
ยังเมาหนาว
นะครับ
เป็นยังไงครับ
มันไม่ใช่ไฟอะไรเลยครับแต่มันเป็นไฟเบาที่สอไปหาเพิ่นเปิด
มันเป็นไฟอย่าง
ไม่รู้เนาะ
มันมันรู้เลย
แม่คุณ แม่ของคุณคิดว่าเป็นกระสือนะครับ
เออ สีแจกเลย
อืมแม่ของคุณคิดว่าเป็นกระสือ แต่ว่ามันเป็นไฟเบาที่เขา
ใช่ใช่การยังแต่ซ้อมกล่องนี้ไหม
ใช่ครับ คุณโอเคครับ มันเป็นไฟวาวที่ซื้อมาทุกอย่างยี่สิบนะครับใส่ถ่านสามก้อน ถ่านน้อยนะครับใส่ถ่านสามก้อน
รู้ด่า ยังคือมันรู้ด่าก็ไม่ มันรู้ด่า
ใส่ถ่าน คุณอามี่ครับ
เออ
มันใส่ถ่านสามก้อนครับ คุณแม่คุณคิดว่าเป็นไฟวาวเอ้ยเป็นไฟกระสือแต่ว่า
เต็มวัดซีโบอ่ะ
มันเป็นไฟวาวทุกอย่างยี่สิบนะครับใส่ถ่านสามเขาสามก้อนนะครับ ซื้อมาทุกอย่างยี่สิบนะ
เป็นยังไงครับการที่เห็นเสียง เป็นยังไง เออ มันเป็นเอ่อเสียง มึงยิ้มแบบลุมจ้าให้หยังเอา เพิ่นบอกว่ามันขึ้นแสงอะไร มันบอก มันมองเป็นแสงวาวมึงยิ้มแบบอารมณ์จ้อยหยังเนี่ยมันบอกนำแม่ มันบอกเป็นแสงวาว
โอ้ โอ้